ประมาณนะ
ระวังมันคอกกิ้งมาต่อยนะมอง เดินมาเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเลยเดินลงมาตัวหลักเดินลงมา เดิน
โซนโซนปวดเจอโซนเลยนะโซนโซนเลยเบนเบนเดินมาเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยผมมาดังเยอะดังเยอะดังเยอะ
ปังไปปัง
เดินยำสู้ไว้ยำสู้ไว้ยำสู้ไว้
ต่อยสวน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 
ถอยมาถอยมาถอยมาโซนปวดถอยมาโซนปวดถอยมา
ตัวหลักยังไม่
เบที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 เอ้ยมันไม่มีแดนมันไม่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 แดน
มามาเดินกลับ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 มานะ
มึงก็ไม่ถอย
มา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 
เยอะเยอะเยอะแล้วมาต่อยเบสดีเลยเพื่อนหลัง
เฮ้ยเบสหลัง
ขึ้นมาขึ้นมา
มาเอามาเอามาเอาอย่าเข้าอีกอย่าเข้าอีก
ตัวหลักเดินนะ
เอาเลยต้องปวดเอาเลย
คน ปวดคนปวดเดินเดินคนปวดมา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 
เออแดนตาย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ทีทีทีดัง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 ดิดังดังดิยังมันดิเดียวดัง
เด็ดอยู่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 เลย
ผมตายดังผมตาย
แล้ว
ได้สี่ตัวตาย
แดนอยู่แดนอยู่แดน
ต่อยต่อยแล้ว
ขึ้นต่อยบนขึ้นต่อยบนตัวหลักไม่ต้องไล่
ไอ้ต้นปวดขวา
ขึ้นบนขึ้นบน
หันตาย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 
ขึ้นบนอีกขึ้นบนอีกขึ้นบนอีกไปปิดบนเลยไปปิดบน
มาดักเลยขึ้นมาดักเลยขึ้นมาดักเลยขึ้นมาดักเลย
เออ
ป่าตายป่าตายป่าตาย
ไอ้เหี้ยต่อยกูไอ้เหี้ยตายเลยสัตว์
รวมรวมโซนเลยป่าละตายป่าละตาย
ชนะแล้ว
หลัง
แล้วหมดแล้วเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอีกสองวินเพื่อนอีกสองวินอีกสองวินแล้วเราได้
เดินนะโซนปวด
ล่าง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  ตัวหลักจากกูตัวหลักจากกูเดินมาตัวหลักจากกูดิเมื่อกี้ถอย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 เองเฉยตัวหลักเฮีย
มันเล่นโซนเดียวแล้วเนี่ย
ตัวหลักลงมาขนาดมันมาขนาดมันมาขนาดมัน
ขนาดแล้ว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 เดินมาโซนปวดแล้วมาโซนปวด
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
แดนเดียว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 
ตายบีบหลังอยู่บีบหลัง
ได้แดงดอนหน้าได้แดงดอนหน้า ได้แดงแล้วนะ
ดิดมองเยอะดิดมองเยอะเล่นไป มองหลัง
เยอะดังเออ
ดิดหมด
ตายเบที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 
หมดดอนหมดดอนหมด
เอาหันมาหน่อย
โซนปวดตามหน่อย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 
ตามมาตามมา
เดินก่อนเดินเลยเดินก่อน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 เดินอีกเดินอีกเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
ตามมาเร็วเออ
ถึงแล้ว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 
เออ
มาไปมาไปมา
เฮ้ยเรามีบาดบาดอยู่ป่ะบาดบาดอยู่
หามันตาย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 
ไอ้บาด
เดินอีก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 
เดินอีกเดินอีกเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
ต้องสั่งแยกไปเลยนะ
อ่าได้
ถ้าคิวเราได้เปรียบอ่ะ
แล้วเลย
ระวังมองมุดหน้า
มารวมรวม
รอไปก่อนรอไปก่อน
มองพยายามไม่ต้องคอกกิ้งออกก็ได้ครับออกกับเราในกลางดงเนี่ยรอ
รอเนี่ยรอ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 สวนดีกว่าผมว่า
รอรอสวน
รอรอสวนอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ดูบอล
ยืนไว้
ดูบอลก่อนนะดูบอลก่อน
ยืน ยืนยืนซ้อนไว้
แอโร่มาแอโร่เยอะๆแอโร่เยอะ
เอาอะไรบ้างฉีกเลยเหรอ
มันจะไม่ได้เปรียบเลยรอรอสวนก่อนดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น แลนไปดิ
มองเก็บหมัดรอสวนนะรอได้นะรอสวนได้นะ
เต้ปลาไปเพื่อนปลาหอกไป
ปลาหอกเยอะปลาหอกไว้อย่าอย่าไหลนะอย่าไหลนะพาทีเยอะนะ มาดิไม่เดินเอ้ย
เฮ้ยวิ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 
เซฟรับอยู่เซฟรับอยู่
เบสให้อยู่ช่วยเบสอยู่
มันจี๊ดหนัก เยอะนะมึงเยอะนะ
ที่มันไหลนะเว้ยไหลนะเว้ยใจเย็น
ใจนิ่งใจนิ่งใจร่วมใจเย็น
ใจใจร้อนก่อนมันมันมันขยับแล้วมันขยับแล้วใจเย็นใจเย็นอย่าถอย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 ยืนไปยืนไปยืนไป
ยืนอย่างนั้น
เอ้ยมองมันต้องถอยนะมองดูบอลมันนะดูบอลนะมองอ่ะ
รอมันขึ้นรอมันขึ้นรอสวนมัน
ชื่อสองหน่อยชื่อสองหน่อยนะปาร์ตี้ปวดอ่ะ
อัดมาอัดมาอัดมาอัดโซนมาโดดอัดโซนมาดิโดดมาดิ
เออรอ
เสกยืนหน้าเสกยืนหน้าดิ
โดดทับมาดิโดดทับมาดิเออ
ไหนยืน
บอลอยู่บอลอยู่
ไว้ยืนไว้ยืนไว้
เออยืนไว้เต็มเออเออเปลืองหมัดเปลืองหมัดเปลืองหมัดเออ
มันเปลืองไปสามหมัดเลย
เฮ้ยมันเป็นไปสามหมัดนะขึ้นได้ป่ะขึ้นได้ป่ะมองมันออกหมัดแล้วมาเต็มนะ
เตรียมนะเตรียมนะสามสองหนึ่งเอาเอาเอาเลยเอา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 โคลมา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 
เวมาเวมาเวมาคนมาเวมาคนมาเวมาคนมาคนมา
ตรงตรงล้มเยอะ
สวยสวยสวยได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
นี่หลัง
แดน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 ได้ดง
ตาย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 
มีมีใครจะต่อยเสกบนบอกนะเดี๋ยวแลนให้
รอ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 เตรียมเตรียม
โซนโซนไม่ใช่เหรอ
หอเบาไม่ถอยแล้วเฮ้ย
เราได้เปรียบไอ้ไบร์ทเราได้เปรียบ
เออหมอมาตายหมอมาตาย
เฮ้ยโซน
แยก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 ซ้ายเลยแยกซ้ายเลย
ทุกคนมา
ปวดแยกซ้ายเลย
เฮ้ย
ลงไปต่อยมองลงไปต่อย
กดซ้ายมากดซ้ายมาเออ
มาสองดูบอลก่อนดูบอลก่อนมองช่วยดูบอลก่อนอย่าหิวต่อยดูบอล
สวยสวยสวยได้มองได้มองได้มองได้มาได้มาทุกคน
เดินตาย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 
หันตาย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 
เสก
เบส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 
ดูบอลก่อนเออ
ตัวหลักเดินขวามา
พี่ปวดตายพี่ปวดตาย
กี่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 
ได้วิได้วิ
เฮ้ยอ้อมอ้อมมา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 
เสกซ้ายหนึ่งเสกซ้ายหนึ่ง
ดูบอลก่อนดูบอลก่อนเหมือนเดิมดูบอลก่อนเหมือนเดิมเดินเข้าดูบอลก่อนทีนึงแล้วต่อยสวยขึ้น
บานหมดบานหมดบานหมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้ว
หมดหมดไปยืนกลาง
ยังไม่ต้องตั้งห้องนะยังไม่ต้องตั้งห้องนะ
ยืนกลางไปยืนกลางไปยืนกลาง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอจบ
เดี๋ยวรอก่อนนะรอกลับมาก่อนนะ
เฮ้ยไปต้องบีวิงไปเติมของเยอะว่ะ
เฮ้ยกลับมาเติมของกันเลย
เพื่อนเลยไปต่อยดูบอลเพื่อนก่อนเลย
รอชิงที่หนึ่งเพื่อนรอชิงที่หนึ่ง
อ่าพี่โจ๊กผมขอเยลโล่พานาเซียแล้วก็บูพี่สองคนเดิมสองคนเดิมเดินออกมาเดินออกมาเร็ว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 ตั้งกลางเดิมมองเราไม่ต้องไปคอกกิ้งเล่นกับมันเลย
ของเราไปเสีย
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมา
ขึ้นไป
เราเสียแล้วไอ้เหี้ย
เออตัวขยับอีกขยับอีกขยับอีก
ตัวหลักเดินนะเต็มตัวหลักเต็มเดินนะสามสองหนึ่งเดินเดินขึ้นสองช่องเดินเดิน
ใจเย็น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 
ต่อยได้ต่อย
แม่งอัดแน่นเลยว่ะ
ต่อยได้ต่อย
ไอ้ดงดงหลังมันเยอะมากนะดงหลังมันเยอะจัด
ตอนหมดตอนหมดตอนหมด
ขึ้นอีกไปขึ้นอีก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 
เตรียมเดินต่อเดินต่อเดินเดินเดิน
ดิหน้าดิหน้าดิหน้าเยอะ
ของพี่บอลมาของพี่บอลมา
ได้มองคน
เตะล่างดิแล้วจากกวนดิแล้วเตะล่าง
เอาเอา
เตะไหลมาดิแล้วเตะไหลมา
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ถอยไม่ถอย
เฮ้ยโหตายตายแล้ว
ถอยขวามาถอยขวามาถอยขวามาขึ้นบนขึ้นบนนี่
ตัวหลัง
ฝั่งฝั่ง
ตัวหลักไม่ถอยแล้ว
เดินถอยขึ้นมาเดินถอยมาเดินถอยมาสามปีบซ้ายหน่อยปีบซ้ายหน่อยปีบซ้ายขึ้นบนหน่อยเออ สวยเล่นไปเล่นไปเอาเลยคนละบักคนละบักขาแข็งขาแข็งสู้หน่อย
มองดีแล้วมองดีแล้วเออ
ปัดขวามาปัดขวาลงมาปัดขวาลงมาเดินลงเดิน
แลนตายแลนตายแลนตายแลนล่างตาย
ดีแล้วจะหมดแล้วตรงหลังมันจะหมดแล้วตรงหลังมันจะหมดแล้วมองดีแล้วมอง
จีบนไปจีบนจีบนไปจีบนจีบนจีบน
ยืนไว้ยืนไว้ปัดขวามาปัดขวามาปัดขวามา
ใจเย็นใจเย็นมองเพื่อน
มีตายหนึ่งมีตายหนึ่งมีตายหนึ่ง
ปัดขวามาหน่อยปัดขวามาหน่อยปัดขวาปัดขวามาหน่อยปัดขวามาหน่อย
ตัวหลักเดินนะเดินพร้อมกันเดิน
เออปัดขวาอีกปัดขวาแล้วแนบขวาเลยได้ป่ะเดินดิเดินดิเลยเออแล้วแนบขวาไปหน่อยหน่อย
เสกเสกคอสวย
แล้วแนบขวาแล้วแนบขวาแล้วแนบขวา
เดิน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 
กูตายนะ
กูที่โดนดักต่อย
เฮ้ยรวมรวม
ดักต้องรวมดัก
ตังตายตังตายตังตาย
ไปดีแล้วมองซ้าย
มากูมากูเดินจิตเดินขวาเดินที่ขวาเดินที่ขวามันมันเขากิ้งซ้ายมันเขากิ้งซ้ายเยอะที่ขวามา
โทษโทษโทษเหี้ยเอ้ย
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วมองซ้าย
เดินมาเดินมาเดินมา
เดินมาเดินมาเฮ้ยมองใจเย็นนะเว้ยมอง
อย่าไปเคาะดิมองมันยืนในดงดิอย่าไปเคาะ
อัดรอนะใจเย็นนะ
ไหนเราตายแล้วเหรอ
ระวังไหลนะมันมันแอโร่
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
เรามีแอโร่ส่วนบ้างไหมของจานฮอนแอโร่ก่อน
แดนน่ะแดนได้อยู่อ่ะ
แล้วเราไปหัวนะแลกได้นะเดินอีกเดินอีกเดินอีกแทงหน่อยแทงหน่อยมองแทงเสก
มองมันเยอะนะระวังนะมองมันเยอะ
นะวัวเดินนะ
มองหน้าตาย
บอลให้บอลให้ดูบอลให้
มองดีแล้วไอ้สวายดีแล้วสวาย
บอลหมดแล้วดูบอลหมดแล้วดูบอลหมดแล้ว
จะหมดแล้วมันจะหมดแล้วคุณหมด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 เยอะมองอ่ะมองมองมันเล่นไม่ได้เลยมองไม่ได้เลย
เตะซ้าย
ล้อมเลยล้อมเลยเตะล้อมเตะ
เตะเตะชาร์จตัวนึงไอ้แหม
หมดแล้วหมดแล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
มองดีแล้วมองดีแล้ว
รวมรวม
ไม่เห็นมองเลยสักตัวเดียว
มาละกลาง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 
คอกกิ้งมันคอกกิ้งเพื่อนมันคอกกิ้งมันคอกกิ้งเยอะมัน
มองหนึ่งตัว
ดิสวดดิดิสวดดิสวดดิสวดดิ
ดีแล้วดีแล้วเตะหน้าดีแล้วหัวตาน่ะสองตัวดีหมดแล้วเออก
ลับมากลับมากลับมา